สวัสดีค่ะ จะเป็นการสาธิตการอัดหน้าจอ iPhone โดยให้มีเสียงถูกบันทึกเข้าไปด้วย แรกเลย เราก็สไลด์แถบเครื่องมือลงมา จะเห็นว่าจะมีปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มอัดหน้าจอ ซึ่งตอนนี้เป็นจุดแดงกระพริบอยู่ เพราะว่าได้ทำการอัดอยู่ การตรวจเช็คดูว่าไมโครโฟนถูกเปิดหรือปิดไว้ ทำได้โดยกดแช่ที่ปุ่มอัดนี้ เราก็จะเห็นสถานะไมโครโฟนว่าเปิดหรือปิดอยู่ ณ ขณะนี้ไมโครโฟนถูกเปิดอยู่นะคะ เราก็สามารถอัดหน้าจอหน้าจอต่อได้เลย หลังจากเราอัดหน้าจอเสร็จแล้ว สิ้นสุดการอัดหน้าจอแล้ว ไฟล์บันทึกวิดีโอจะถูกบันทึกไปยังแอปของรูปภาพของเราเองนะคะ ตอนนี้ก็จะสิ้นสุดการทดสอบการอัดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม